จัดใหญ่ยิ่งใหญ่อีกแล้ว
เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำนา
จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ ระลานตาภายในงานชิมช็อปมะขามหวานสายพันธุ์ต่างๆผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะขามการประกวดผลผลิตทางการเกษตรพบกับการออกร้านจำหน่ายสินค้าครบวงจรมหกรรมสินค้าพื้นเมืองสินค้าโอท็อปสินค้าราคาถูกจากโรงงานพืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับเฟอร์นิเจอร์ไม้สวนสนุกชุดใหญ่สำหรับคุณหนูๆและคอนเสิร์ตศิลปินลูกทุ่งสตริงชมฟรีทุกค่ำคืน ยี่สิบเจ็ด มกราคมเปิดงานตระการตากับศิลปินสาวสวยแบมแบมแก้มใส
อยู่ทางใดละน้อแฟนอยากควงแขนไปย่างอวดหมู่อยากมีคนเคียงคู่แต่บ่ฮู้สิเฮ็ดจังใดอยากมีแฟนกับเขา
ยี่สิบแปด มกราคมพบกับศิลปินหนุ่มหล่อดิววิทยวัฒน์
เวรกรรมไผน้อสิได้บักลาและมาเป็นพันรยาลูบหลังผู้ข้าบัดยามเมา บ่มักแน่บ่ตาฮักกะดอถึงสิขี่เรา
ยี่สิบเก้า มกราคมมาแรงกับศิลปินสาวสุดเซ็กซี่มีนตราอินทิรา
ถ้าเธอนั่นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาขอให้ไอจีลมเฟซถือถล่มทั่วลงบ่ฝืนเด้อเด้อเธอ
สามสิบ มกราคมชมคอนเสิร์ตหมอลำสาวเน็ตไอดอลแอนอรดี
ต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา
สามสิบเอ็ด มกราคมยิ่งใหญ่ตระการตากับหมอลำคณะดังระเบียบวาทศิลป์
สายลมหนาวพัดมาไวๆสายลมหนาวพัดมาไวๆนั่งใจลอยค่อยเจ้าคืนทางมาเติมความหวังให้หักสองเราผู้สาวเราคนนั้นไปใส่แล้วบ่มาสัญญาไว้กับพี่ปีกายแล้ว
หนึ่งกุมภาพันธ์สนุกสุขสันต์กับศิลปินน้อยพลอยพุ่มพวง
บ้านบ้านนู่นน่ะมีหอยแจ็คพาไปดูหอยและชวนไปกินหอย หอยบ้านนู่นน่ะตัวน้อยเป็นพันเป็นร้อยน่ารักน่ารัก
สองกุมภาพันธ์สุดมันเต็มลิมิตกับคอนเสิร์ต เจ ที Band เพชรบูรณ์
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยการกอยมาลังควานอามวย
สาม กุมภาพันธ์ชมคอนเสิร์ตศิลปินอินดี้ในตำนานเพชรสหรัฐ
ปีนี้ฝนบ่ดีหน้ากะแล้งหน้ากะแลกแห้งแห้งคักแท้นอคักแท้นอคักแท้นอให้ซอยบ่น้องจ้าหน้าน้องต้องการน้ำ
สี่ กุมภาพันธ์ปิดงานสถานเวทีกับเจ้าแม่รำวงตัวจริงเสียงจริงแนนซี่ท็อปไลน์
รำวงรำวงวันนี้รำวงแนนซี่ดีใจได้มา ขอเชิญลุงป้านะอา ขอเชิญลุงป้านะอาพ่อจ้าแม่จ้าออกมารำวง
อย่าลืมต้องไม่พลาดเที่ยวสนุกช็อปสินค้าระลานตาที่งานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์เชื่อมั่นงานดีกับทีมงานโอเคกรุ๊ป
เมืองมะขามหวานอุทยานน้ำหนาวสีเทพเมืองเก่า เขาขออนุสรณ์ นครพ่อคุณพาเมือง